สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ผมจะมา Review เอฟเฟกต์ คู่ใจครับ <laughs> Warm Drive ครับ by Nxgeneration ฮะ นี่ เป็น handmade ครับของไทย ซึ่งมีคนหลายคนถามมาว่า เอ๊ะ แบบพี่บูมพี่ Petch นี่ใช้เอฟเฟกต์อะไรเนี่ย เสียงแตกนี่ชอบมาก หรือก็แบบว่า เออนี่ใช้อะไร เล่นโซใช้อะไร ใช้อันนี้ครับ ก็อย่างที่เวลาเพลงที่ผมใช้อัดนะครับ ก็ หลายเพลงครับ อืม ไม่ได้ใช้ตัวนี้เลย อ่ะเดี๋ยวจะมาลองเสียงทีละตัวเลย ตู้แอมที่ผมใช้นะฮะ เป็นตู้แอมที่พูดแล้วอ่ะใครก็ต้องแบบว่า เป็นตู้แอมในตำนานครับ ที่ ไม่ว่าจะเป็นจอห์นเมเยอร์ครับ อีริคแคลปตันครับ จิมมี่เฮนดริกครับ โจซาเทียนี่ครับ ไม่ใช้ครับ รุ่นนี้ไม่ใช้ครับ ก็คือ ตู้แอมร็อกครับ Made in Thailand ส่วน Guitar ครับ ตัวนี้เป็นแบบ สุดยอด นี่วัดเบิร์นครับ W อ้าวอ้าวอ้าว W ดับเบิล ยู ไอ หนึ่ง ซี รุ่นแบบ standard เลย แต่ปิกอัพเปลี่ยนเป็นของ Epiphone เดี๋ยว ลองเอฟเฟกต์ ตัวนี้ด้วยอุปกรณ์สองอย่างครับ โอเค อ๋อลืมเปิดตู้แอม เป็น two bypass นะฮะ ถ้า ไม่ผ่านอะไรเลยเนี่ยนี่เสียงก็จะเป็นอย่างนี้ ตู้แอมผมไม่ปรับไม่แฟนนะครับ ถ้าปรับแฟนอีกเสียง มากครับ ปรับเสียง <laughs> ตามใจชอบ ผมหลักๆครับก็จะเหมือน overdrive ทั่วไปครับ ก็จะมี volume level tone gain อ่าลองดูครับผม นี่เสียงเท่านี้ อ่ะ เปิดไป อ้าวทำไมมันดับ <laughs> ไม่ได้เปิดเลเวล อ่า อ่าวัดวัด เสียงนะ อันนี้เปิด level tone gain ศูนย์หมดเลยนะ พี่อัพหน้านะ อ่ะ ตัวกลาง จะลองไล่โทนขึ้น เป็นเอ่อเก้าโมงเก้าโมงวะ หกโมงเจ็ดแปดเก้าเก้าโมงครับ เบียร์หน้านะ กลาง หลัง ขึ้นไปเที่ยง กลาง หลัง บ่ายสาม เมื่อกี้ตัวกลางนะอันนี้ตัวหน้า หลัง สุดสุดเลย เอาตัวหน้าก่อน กลาง หลัง ก็คือแทบจะไม่ต้องเปิดเกณฑ์เลยแต่ว่าเปิดโทนสุดเนี่ยก็แทบจะเป็นเสียงแตกละ เห็นปะดีดังไม่ได้เดี๋ยวแม่ว่าผมก็จะเริ่มมาตั้งที่อ่ะเก้าโมงเอาเกณฑ์ขึ้นเป็นเก้าโมงเหมือนกันเอาเลเวลลง มันก็จะได้เสียงอุ่นๆหน่อยนะ นี่ขนาดบีอัพหลังนะ บีอัพหน้าบีอัพหน้า กลางกลาง เกณฑ์เที่ยง กลาง หลัง บ่ายสาม ตัวหน้า กลาง หลัง แกนสุด โทนขึ้น แต่ว่าตัวนี้มันจะพิเศษหน่อยถ้าเกิดผมข้ามตัวนี้ยังนุ่มๆอยู่ใช่ปะ แต่ลองแบบสุดๆเลยอ่ะอ่ะสมมติว่าตั้งเกณฑ์กับโทนสุดเลยนะ จำโทนเสียงนี้นะนะมันจะมันจะเหมือนบูหน่อย ไป หลุดเลยหลุดไปแบบเมทัลเลย ก็จะเป็นแบบไดหนัก เดี๋ยวนะ Review ได้ไม่นานครับเดี๋ยวแม่ว่า สรุปครับตัวนี้ดีดีลองถ้าถ้าเกิดหาซื้อได้ซื้อครับเจ๋ง แหน่ เยี่ยม
ฉันจะรักเธอขอแค่เธออยู่กับฉันจนถึงวันนั้นได้ไหม โอ้โอ้ ถ้าอยู่กับฉัน ไม่ว่าจะอย่างไรฉันจะยืนยันฉันจะเหมือนเดิมถึงแก่ยังไงจะไม่ลืมสัญญาที่เคยให้ไว้วันนี้โอ้โอ้